เฮ็ดจังไรนาง เฮ็ดที่นางจะไป ที่นัก จะดูปัดอ่ะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
โอ้โหตอนนี้เราเขาไม่เห็นเราไป ได้ ก็สัตว์
เลขเด็ดแอดต่อนะครับในขณะนี้ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางนะครับ2ตัวล่าง นะครับ2ตัวล่างตรงๆนะครับให้สมาชิก ได้รับชมพิจารณาเป็น แนวทาง นะครับนะ ก็นะสูตรนี้สถิตินะครับจะเดินอยู่ที่1 2 3 4 5 6 รอบด้วยกันนะครับ6งวดนั่นเอง
โอ้โห
เอามาให้สมาชิกได้พิจารณารับชมเป็นแนวทางนะครับเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็นะครับมาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้ฮะเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังนะครับจาก สถิติผลการออกรางวัลย้อนหลังเท่านั้นนะครับก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับผลรางวัลจะออกอะไร นะจึงเป็นเพียงการคาดคะเนฮะตัวเลขฮะนะครับเป็นเพียงการคาดคะเนหรือว่าการเดานั่นเอง
กันแบบเลย
นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับฟังและก็รับชมในตัวของท่านเอง
ใจไปเลย
นะครับทุกๆข้อมูลฮะ
ไม่เห็นเอาเต็มสิบ
ก็ฝากพิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะฮะช่องสูตรช่องเลขเด็ดแอดต่อ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่องด้วยก็แล้วกันฮะช่องเลขเด็ดแอดต่อแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับไม่พลาดการแจ้งเตือนข้อมูล มาดูสูตรแรกนะฮะ จะคำนวณได้2ตัว สูตรที่2จะคำนวณได้3ตัวฮะมาดูสูตรหลัก
มันทำไมคือ
10 นะครับ หลัก10ล่างฮะคำนวณได้2กับ3หลักหน่วยนะครับคำนวณได้9 0 3จับคู่เป็น29 20 23 39 30 33นะครับ
เขาแผน
นะผลที่ได้นะครับ
จับ ฮะ
2 3นะ2 3ผลรางวัลนะครับ2 3
แล้วเขามาเลือกวางหายเลือก เลือก อยากมาเราไม่รู้เสียง
เป็น งวดแรก นะครับเป็นงวดแรก นะครับ เป็นงวดแรก นี่มาดูงวดที่2นะครับหลัก10คำนวณได้5กับ6หลักหน่วยคำนวณได้7 8 1นะครับ7 8 1นะจับคู่มี5 7 5 8 5 1 6 7 6 8 6 1นะครับผลที่ได้นะครับ5 1ผลที่ได้5 1
มึงพี่ปะ กลัว กลัวไม่อยากมอง
เป็น งวดที่2นะครับ งวดที่2นะครับ
พ่อมึงเอออีตัวนี้เออ
มาต่อกันในงวดที่3นะครับ
เอาแหละ
หลัก 10คำนวณได้ 5กับ 6หลักหน่วยคำนวณได้6
กินมาเป็นยังไง
7 0จับคู่มี5 6 5 7 5 0 6 6 6 7 6 0ผลที่ได้ครับ50
ลองถ่ายดู เอ้ยพาละ พาละมันหลุด เอาลูก ที่เขาอยู่ห้องน้ำนั่นเด้อ พาละพันปิดแล้ว
เป็นงวดที่3นะครับ มาดูใน รอบที่4กันนะครับ สูตร1นะคำนวณได้5กับ6สูตร2คำนวณได้4 5 8จับคู่มี5
ไม่ไหนวะ
4 5 5 5 8 6 4 6 5 6 8นะครับผลที่ได้ครับ
เต้นแบบไหนก็ได้ขอบอก พอบอกว่าเต้นแบบไหนก็ได้ โอ้โหได้หาปัญหาสิ นี่แรงแต่ที่
เป็นรอบที่4 นะครับที่คำนวณได้
โอ้ ใช่เก่งนะเนี่ย
นะครับ ทีนี้มาดูรอบที่5นะครับ สูตร1ได้3กับ4สูตร2ได้2 3 6ฮะจับคู่มี3 2 3 3 3 6 4 2 4 3 4 6นะครับ ผลที่ได้ครับ
บอกว่า
3 2
แต่ ทำมันพอหาย โอ้ยดีนะแล้วนี่ พ่อ เราบอกว่าเราปวด
เป็น งวดที่5นะครับ
แห้งบอล
มาดูในส่วนของ รอบที่ 6 กันนะครับ รอบที่6นะ ล่าสุดนะครับ ประจำนะฮะ งวดนะฮะ1 เมษายน 2568 นะครับ2568 นะครับ สูตรที่1ฮะคำนวณได้ที่2กับ 3 สูตร2คำนวณได้2
เต้นแบบเนี้ย
3 6 นะครับผลนะครับผลที่ได้นะฮะจับคู่นะครับมี
แล้วพี่ไหนแล้ว
2 2นะครับ2 3แล้วก็2 6นะฮะชุดที่4นะก็จะเป็น3 2 3 3และ3 6อ่ะ ผลที่ได้นะครับ3 6นะ3 6นะครับอ่ะ
มีดูมีโอปา เนื้อหนูจะเต้นเอง
นะครับเป็น รอบที่6นะครับที่เดินมานะครับเป็นรอบที่6นะครับสถิติ6รอบด้วยกันนะครับทุกท่านนะ ก็ให้สมาชิกฮะ
เปิดตัว
ทั้งใหม่และเก่า
การเปิด
พิจารณานะครับก่อนนำ ข้อมูล สูตรนี้ไปใช้ นะครับ ไปดูวิธีคิดวิธีการคำนวณกันนะครับเป็นยังไงนะ ครับก็จะซับซ้อนหน่อยนะครับทุกท่านก็ฝากพิจารณาด้วยกัน นะครับมาดูนะครับ สูตร ที่1นะครับ จะได้ ตรงนี้ นะครับ S นะมาดูนะครับ เราจะบวกตัวเยอะไว้ก่อนนะครับมันจะบวกง่ายนะฮะสมาชิก นี่2เป็น 0
พี่ออมจะเข่าดี
เป็น6
เราจะไป
เป็น6เป็น2นะครับ เราจะบวกตัวเยอะไว้ก่อนนะครับ6บวก2ได้8นะครับ8บวก6ได้4 4บวก7ได้1 1บวก0ได้1 1บวก6ได้7 7บวก0ได้7 7บวก2ได้9 9บวก8ได้7บวก1เข้าที่ได้8ดังนั้นนะครับ หลัก10ล่างของเราฮะ รอบนี้คือ7และ8นะครับกลับไปหน้าแรกเขียนก่อนนะครับนะ เราได้ที่7กับ8ทีนี้ไปดูในส่วนของสูตรที่2กันนะครับสูตรที่2นะ เหมือนเดิมนะครับเราจะบวกตัวเยอะไว้ก่อนนะครับมันจะบวกง่ายนะ6บวก6เป็น12นะครับ12บวก2เป็น4นะฮะเป็น14 14บวก2เป็น16 16บวก6เป็น32บวก1ได้3บวก3ได้6ดังนั้นนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับของเรานะครับ
ไม่พี่ต้องสองกันเองแหละ
ได้ที่236นะครับสมาชิก
เรื่อย
กลับไป หน้าแรกนะครับ
เอาเพลงน้ำ
มาดังนั้นนะครับ หลักหน่วย ก็จะได้ที่2
เออหรือ
3และ6 นะครับเราจะจับคู่นะครับ
เลยเหรอ
จับคู่นะครับก็จะได้
เออ เออ
72
ดูดิ
73 76นะครับ
ไม่ต้องเปิด
82 83และ86ได้6ชุดคู่ด้วยกันนะครับ ในวันที่1
อุ้ยเอาเมื่อกี้
16นะครับโทษที16
เร็วเร็ว
เมษายนฮะ2568นะครับ6คู่ด้วยกัน
สั่งหมอไทยก็ได้
ชอบตัวไหนก็เลือกใช้นะครับก่อนนำข้อมูลไปใช้ก็โปรดพิจารณาอย่างในการรับฟังและชม ฝากช่องด้วยฮะเลขเด็ดแอดต่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข้อมูลนะครับ สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ